สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับการเข้าสู่การเรียนออนไลน์แบบเปิดรายวิชาเทคนิคการใช้โปรแกรม Microsoft Word ขั้นสูงนะครับ เพื่อการเรียนรู้ของคนไทยทุกคนในการทำงานในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เพื่อให้ทำงานได้เร็วขึ้น เพื่อทำงานได้ถูกต้องอย่างมีเทคนิคนะครับ
สำหรับเทคนิคการใช้โปรแกรม Microsoft Word ขั้นสูงนะครับ จะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ 1. ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Word 2. เทคนิคการทำสารบัญภาพ ตารางอัตโนมัติ 3. เทคนิคการทำดัชนี Index อัตโนมัติ 4. เทคนิคการทำ Bookmark and Cross Reference 5. เทคนิคการทำ Footnote 6. คือคุณธรรมจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม Microsoft Word นะครับสำหรับบทเรียนของเทคนิคการใช้โปรแกรม Microsoft Word จะมีทั้งหมด 6 หน่วยเรียนนะครับ ผู้เรียนจะสามารถเลือกเรียนได้ตามหัวข้อดังนี้นะครับ นั่นก็คือทั้งหมด 6 หน่วยเรียนนะครับ มีหน่วยเรียนอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ หน่วยเรียนที่ 1 ก็คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Word นะครับ หน่วยเรียนที่ 2 เทคนิคการทำสารบัญภาพ ตารางอัตโนมัติ หน่วยเรียนที่ 3 เทคนิคการทำดัชนีคำอัตโนมัติ หน่วยเรียนที่ 4 เทคนิคการทำ Bookmark and Cross Reference หน่วยเรียนที่ 5 เทคนิคการทำ Footnote หน่วยเรียนที่ 6 คุณธรรมจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม Microsoft Word นะครับสำหรับหน่วยเรียนทั้งหมดนี้นะครับ ผู้เรียนสามารถเลือกที่จะศึกษาว่าจะศึกษาในหัวข้อไหนบ้างนะครับขั้นตอนต่อมานั่นก็คือของผู้เรียนมีทั้งหมด 4 นะครับผลงานแบบประเมินนะครับ ซึ่งผู้เรียนจะต้องมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนว่าก่อนเรียนเป็นยังไงนะครับ หลังจากทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จก็คือศึกษาเนื้อหาทำการเรียนรายวิชาต่อรายวิชานะครับ ที่ให้ทั้งหมด 6 หน่วยเรียนทำการเรียนให้เสร็จสิ้นก่อน หลังจากนั้นก็คือผู้เรียนจะต้องมาทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกว่า เป็นยังไงหลังก่อนเรียนจากหลังกับหลังเรียน มีความแตกต่างกันไหม ได้ความรู้อะไรกันไหมนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือจบนะครับ สำหรับเทคนิคการใช้โปรแกรม Microsoft Word ขั้นสูงนะครับ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาสามารถที่จะนำเอาความรู้เอาประโยชน์ตรงนี้ ไปใช้ต่อในการทำรายงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ